เรายังคงอยู่กับป้าจุ๋มหญิงที่อุทิศชีวิตเลี้ยงดูหมาและแมวที่ถูกทอดทิ้ง และเธอก็ยังรักพวกมันเหล่านี้เหมือนกับลูกอีกด้วย แค่จากมาแค่2 วัน เธอก็คิดถึงแทบขาดใจแล้วล่ะครับ เราไปดูกันต่อว่าหมาแมวเหล่านี้มีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเธอไปชมกันเลยครับ
คนมากเลย
หมากี่ตัว
ค่ะ
40 แมว 70
40 กว่า แมวที่บ้านอ่ะประมาณ 40-50 ตัวแต่ก็รอบนอกตามกำแพงนั้นอีก20กว่าตัว
แล้วบ้านหลังกระติ้วหนึ่งนอนกันยังไงทั้งหมาแมวและคน
นอนรวมกันกับแมว นอน
คือมันมีชานบ้านข้างนอกที่มีโต๊ะตั้งตั่งนั่ง
อันนั้นของหมา
อันนั้นของหมา
ค่ะแล้วก็อีตรงที่มีเป็นแขวนผ้านั่นตรงนั้นจะมีตั่ง
อืม
แล้วก็มีที่นอน
อืม
นั่นน่ะหนูจุ๋มนอนกับแมวตรงนั้นเลย
หมากับแมวอยู่ด้วยกันมันกัดกันไหม
ไม่กัด
เหรอ
ก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆด้วยกัน
แล้วได้ทำหมันไหม
เขาฟัง
ก็บางตัวได้ทำบางตัวก็ไม่ได้ทำมันหลุดจากใช่
ทำไม่ทัน อืม
แล้วฉีดวัคซีนไหมคะ
ก็บางตัวได้ฉีดบางตัวก็ยังไม่ได้ฉีดเพราะว่าบางทีปศุสัตว์เขางานเยอะ
แล้วสุดท้ายตอนนี้ก็ต้องพาไปคลินิกเหรอ
ก็หาคนช่วยขับรถอะไรมั่งอะไรเงี้ยทุกไปหาหมอคลินิกจนเขาไม่เอาตังค์แล้วเวลาฉีดยา
อ๋อ
เหรอคลินิกก็น่ารักนะ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นหนี้อันเนี้ยคือช่วงก่อนตั้งนานแล้วไงพอตอนหลังๆอ่ะเขารู้แล้วเราว่าเรากับหมาจรจัดอะไรเยอะแยะแกก็เลย
ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์คือหนี้อันนี้เป็นหนี้อันเก่าแล้ว
อ๋อนี่อันเก่าอันใหม่นี่แกก็ทำบุญกับเราไปด้วย
ใช่มีบางตัวที่ว่ายาพวกเชื้อราอะไรแบบนั้นน่ะที่ว่าตัวหนึ่ง20-30แกก็จะลดให้เหลือตัว10 บาทอะไรเงี้ยคือให้น้อยที่สุด
อืม
ราคา
สุดท้ายคุณหมอก็เลยบอกมาตั้งกล่องบริจาคที่คลินิกคุณหมอเลย
อุ๊ยน่ารัก
คุณหมอก็เลยให้ตั้งกล่องบริจาคที่คลินิกว่าช่วยหมาแมวป้าจุ๋ม
ค่ะ
เนี่ยคนก็มาหย่อนกัน
ก็หย่อนมั่งช่วยมั่งช่วงแรกๆตอนยังอยู่คลินิกเก่าก็ได้อาทิตย์หนึ่ง 400-500 ก็ยังโอเคอยู่พอแกย้ายห้องอ่ะมันไม่ค่อย work มันได้อาทิตย์หนึ่ง100 กว่าบาทมันไม่ค่อยพอจ่ายตอนนั้นเขาอยู่ไกล
แล้วป้าทำอะไรอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ป้าเนี่ยได้เงินทางเดียวคือทำเป็นแม่บ้านก็คือไปรับจ้างแม่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้ไปทำแม่บ้านได้วัน250
มันไม่ได้ทุกวัน
งั้นเดือนหนึ่งจะได้เงินกี่บาท
ก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วก็มีเจ๊คนหนึ่งเขาช่วยหมาที่แกให้ กินอยู่อ่ะหมาจรเหมือนกัน ให้ถึง 4,000 บาทต่อเดือนหักให้เป็นค่าข้าวกับค่าอาหารของหมาเขาด้วยก็เหลือประมาณเดือนพันเศษๆพอได้เป็นค่าไฟ เอามาหมุนค่าบ้านก่อน
ก็เลี้ยงหมาให้เขาด้วย
ใช่ดูหมาให้เขา
มันมีความปลื้มปริ่มความสุขที่เราได้เลี้ยงสัตว์พวกนี้ยังไง
ไม่รู้มันมีความสุขทางใจเห็นเขากินแล้วมันรู้สึกว่า
เห็นเขาอิ่มแล้วเรามีความสุข
ใช่
ถ้าวันนั้นเราไม่หาอาหารไม่ได้หาข้าวไม่ได้เขาต้องอดกันหมดไหม
มัน อดคนก็อดหมาก็อดแมวก็อดว่ากินได้หม้อเดียวกัน8
เนาะ
โลนะทั้งคนทั้งหมาทั้งแมว
ที่เขามาทิ้งไว้เนี่ยอยู่ๆตอนแรกมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้
ไม่
พอเขารู้ว่าบ้านนี้เขาดูแลหมาแมว
เราเลี้ยง
คนใจบุญเขาก็เลยเอามาให้เลี้ยง เขาก็กลัวว่าถ้าอยู่กับเขาอ่ะจะไม่อิ่มหนำสำราญเขาก็เลยเอามาให้แต่เขาไม่ได้บอกเขาเกรงใจ เขาไม่กล้าออกนามไง ก็จะมาดึกๆแล้วก็จะมา
ใช่ เทกระสอบ
แล้วก็เทกระสอบจะดังตุบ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 แล้วเขาก็ไป เปิดออกมาทีนึงมี4ตัว
ลูกแมวเพไม่มีแม่ ลูกแมวตัวเท่าเดือนหนึ่งบางทีหมาไปเห่าจะกัดเอาบางทีตายฟัดตายก็ยัง ถ้าเราทันเห็นนะถ้าเราไม่ทันเห็นก็เรียบร้อยเป็นศพฝัง
ใจหนึ่งมันอยากจะแบบโอ้ฉันไม่ไหวแล้วฉันไปหมดเลยแล้วฉันหนีไปเลยมีไหม
เคยพูด โอ๊ย ทิ้งไว้ที่นี่ดีกว่าไปหาบ้านเช่าอยู่อื่นอยู่ดีกว่าพวกแกอยู่ตรงนี้ฉันไปแล้วว่ะดูที่ใครจะเอามั่ง ก็ได้แต่พูดเราทำไม่ได้
พอเห็นแล้วมันทำไม่ได้ แหมเมื่อกี้เห็นน้ำตายังคลอเลยคิดถึงหมาแมวคิดถึงผัวไหม
คิดถึง ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีผัวจะคิดถึงใครจะคิดถึง
อีผัวเก่าๆคิดถึงไหม
มาเลย มันลืมไปหมดแล้ว
เคยมี3คนเลยนะ มีใครดีมั่งในนั้น
ก็ไม่มีใครดีเท่าไหร่50-50เขาถามว่าเอาอีกไหมผมไม่เอาแล้วละ
รับ
รับ
เคล็ดลับเคล็ดลับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผัวไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วหมา
มันช้ำใจมากไหมตอนที่เขาทิ้งไปคนแรกก็ยังพอทำเนานะ
พี่เอาพี่ว่ะ มันช้ำใจมากไหมเหรอ ผู้หญิง เอาผู้หญิงมาขึ้นหน้าเราจะเอาน้ำร้อนสาดเราทั้งที่เราเป็นเมียหลวงอ่ะ ถึงขนาดนั้นนะใครจะทนอยู่ไหวไม่เอาแล้วเราบอกไปแต่ถ้า ถึงขนาดนั้นเราก็เลยคิดมาเลยว่าอย่าเอาเลยดีกว่าเอาอีกมันก็จะเหมือนเก่าอีกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอย่าเอาเลยดีกว่าอยู่ตัวคนเดียวกับหมากับแมวดีแล้ว
มีความสุขแล้ว
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยแค่มันเป็นหนี้อยู่ 8,000 บาทไอ้ 8,000 เนี่ยมันเป็นค่าวัคซีนค่าอะไรหรือค่าติดอาหารเขา
ค่าอาหารด้วยอะไรด้วยรวมอยู่ในนั้นเลย
รวมอยู่ในนี้
ค่ะ
8,000 บาทนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะยังไงนะเอ้าป้าจุ๋มอยากจะบอกอะไรกับคนที่เอาหมาเอาแมวมาทิ้งที่ตรงวัดหรือว่าตรงแถวบ้านป้าจุ๋มเชิญครับ
ก็อยากจะบอกว่า ช่วยกันเถอะเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงให้ตลอดรอดฟังอย่าเอาเขามาทิ้งมาขว้าง สงสารเถอะ คนที่ให้อาหารหมาทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าคนร่ำคนรวย พอมีพอกินทั้งนั้น อย่าเลยอย่าเอามาทิ้งขอร้องสงสารเขา สงสารคนด้วย คนก็จะตายแล้ว
ถ้ามาทิ้งอีกจะแช่งเขาว่าไง
เหมือนอยากจะ ให้ยางรถมันรั่วคว่ำตายไปเลย
มันดูที่ว่าไอ้ ความช้ำใจมันจะเป็นยังไงนะ
เพราะว่าพวกที่เอาหมาแมวมาทิ้งรถเก๋งทั้งเพเพราะจุ๋มเห็นบางทีเห็นกับตาเลยจอดร
โอ้ยรถเก๋งด้วย
ถเก๋งนะอย่างงามมาเปิดประตูออกมาพลึดผู้หญิงอย่างแต่งตัวอย่างไฮโซเปิดท้ายรถได้หยิบถุงมาเทพรืด เราบอกทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยเจอตัวด้วย
แมวมันมาอยู่เองแถวบ้านไม่ได้เลี้ยง พอเทปุ๊บทั้งแม่ทั้งลูกวิ่งกระจัดกระจายความที่เขาตกใจ เราก็จับไม่ได้เพราะว่าเขาตกใจเขาวิ่งแล้วกลางค่ำกลางคืนแล้ว ทำผือหลา
ทำอะไรแล้ว
ทำพลือล่ะ
อ่ะป้าจุ๋มสู้นะนี่ค่าอาหารสัตว์ค่ารักษาพยาบาลสัตว์ 8,000 บาทเพลงที่ป้าจุ๋มจะร้องคือ
หัวใจทศกัณฐ์
หัวใจทศกัณฐ์ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็จะหา
บทเพลงหัวใจทศกัณฐ์จะทำให้หนี้ 8,000 บาท ที่กู้มารักษาหมาแมวหมดสิ้นไหม วันนี้เธอแค่ร้องให้ชนะหนี้จะหมดลงทันที เธอจะทำได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ